ข้อ 60 เอนไซม์ตัดจำเพาะได้มาจากสิ่งมีชีวิตพวกใด ข้อกอไก่ไวรัส ขอไข่แบคทีเรีย คอควายพืช และข้ององูไวรอยด์ เอนไซม์ตัดจำเพาะคืออะไรก่อน เอนไซม์ตัดจำเพาะเนี่ยเป็นเอนไซม์ที่ทำสมมุติ พี่อธิบายง่ายๆคร่าวๆอย่างนี้ อันนี้เป็น DNA ทั้งหมด แต่ว่า DNA ที่เราต้องการคือแค่นี้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเอนไซม์อะไรสักอย่าง ซึ่งเป็นเหมือนกรรไกรเวลาเราตัดกระดาษเราก็ต้องบอกเฮ้ยถ้าเราต้องการแค่นี้เราต้องหาอะไรมาตัด แต่ว่า DNA สิ่งที่จะตัดมันได้ก็คือเอนไซม์ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเอนไซม์ที่ตัดส่วนของ DNA ที่เราต้องการเขาก็เรียกชื่อว่าเป็นเอนไซม์ตัดจำเพาะนั่นเอง เพราะฉะนั้นเอนไซม์ตัดจำเพาะที่เราจะตัดใน DNA หรือในพันธุกรรมที่เราต้องการเนี่ยถามว่าจะไปเอามาจากไหน ให้ทายคนเราจะต้องไปสกัดจากพืชเพื่อหา DNA เพื่อหาตัวมาสกัด เพื่อหาตัวมาตัดไหม ไม่ถูกปะแต่ว่าคนเราใช้เทคโนโลยีพวกไบโอเทคโนโลยีเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้มาจากสิ่งมีชีวิตก็คือเป็นพวกแบคทีเรีย เพราะว่าคุณสมบัติของแบคทีเรียคือ 1. กลายพันธุ์ง่าย 2. สามารถเลี้ยงได้ง่ายถูกไหม แล้วก็สามารถสกัดสารจาก DNA ได้ง่ายถูกปะเพราะฉะนั้นแล้วแถม DNA พวกเนี้ย มันยังใช้เป็นพวกเอนไซม์ได้หลายแบบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยของเอนไซม์ตัดจำเพาะก็คือได้มาจากแบคทีเรีย เพราะว่าคุณสมบัติดังกล่าวที่พูดมา ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ไวรัส เพราะว่าไวรัสเลี้ยงยากถูกไหม แถมมันมี variation อย่างรวดเร็วโดยที่เราคุมมันไม่ได้ดี ส่วนพืชก็คือเลี้ยงยากถูกไหม แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำมาเพิ่มจำนวนได้อย่างเร็วๆด้วย ไม่เหมือนแบคทีเรียเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีการกลายพันธุ์ที่ง่ายขนาดนั้น ส่วนไวรอยด์ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ไวรอยด์เป็นแค่ สารพันธุกรรมอย่างเดียวถูกปะไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะนำมาใช้ต่อเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้เอนไซม์ตัดจำเพาะที่ใช้ตัด DNA หรือ RNA ที่เราต้องการเนี่ยได้มาจากการสกัดจากแบคทีเรียทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ